สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะครับ ตัวแรกก็คือตัว True นะครับ ก็เป็นในเรื่องของการปรับโครงสร้างของบริษัทนะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามาดูในเรื่องของผลประกอบการนะครับ ในไตรมาสหนึ่งเนี่ยเราจะพบว่าตัวบริษัทเนี่ยขาดทุนอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้า ล้านบาทนะครับ โดยแบ่ง เป็นธุรกิจนะฮะสามธุรกิจก็คือในเรื่องของตัว True Move นะครับ อันนี้ยังขาดทุนสูงสุดที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทนะครับ ส่วน True Online เนี่ยมีกำไรอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท แล้วก็ส่วน True Vision เนี่ยขาดทุนอยู่ที่ สามสิบห้า ล้านบาทนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยในตัวพวกนี้เนี่ยก็จะมีรายการพิเศษอยู่นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเราถอดรายการพิเศษออกไปหรือดูเฉพาะตัว Core Business จริงๆเนี่ยเราจะพบว่า จะขาดทุนนะครับเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทนะครับ ซึ่งขาดทุนเพิ่มขึ้นในตัวของ ซึ่งตัว True Move เนี่ยจะขาดทุนลดลงนะครับก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ ล้านบาท ส่วน True Online เนี่ยกำไรลดลงนะครับลงมาเหลือ สามร้อยหกสิบเก้า ล้าน แล้วส่วน True Vision True Vision เนี่ยจะขาดทุนอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ ตัว True เองเนี่ยมีแผนนะครับจะปรับโครงสร้างบริษัทนะซึ่งอาจทำได้ในหลาย ๆ วิธีนะครับ ซึ่งตัวที่เขามีการพูดถึงก็คือในเรื่องของการออก Infrastructure Fund นะครับด้วยการขายสินทรัพย์ของบริษัทที่มีนะครับอย่างเช่นตัวเสาอากาศ แล้วก็อุปกรณ์เสาอากาศนะครับสองก็คือในเรื่องของการขาย non-core business นะครับที่กำไรหรือไม่มีกำไรออกไปนะอย่างเช่นธุรกิจ leasing นะครับสามก็คือในเรื่องของการหา strategic partner นะครับแล้วก็สี่ในเรื่องของการเพิ่มทุนนะครับ ซึ่งบริษัทเนี่ยมีแผนว่าหลังจากการปรับโครงสร้างบริษัทเนี่ยจะสามารถทำให้สัดส่วน Debt ต่อ EBITDA นะครับลดลงจากประมาณ ห้าถึงหก เท่าเนี่ยลงมาเหลือสักประมาณ สาม เท่านะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยก็ได้มีข่าวลือในในตลาดออกมาด้วยนะฮะว่า ในเรื่องของการเพิ่มทุนนะซึ่ง ก็มีผลทำให้ตัวราคาหุ้นเนี่ยมีการอ่อนตัวลงนะครับประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ประกอบกับในเรื่องของแผนการปรับโครงสร้างหนี้ก็จะเห็นเอ่อโทษที แผนปรับโครงสร้างบริษัทเนี่ยก็จะเห็นอยู่แล้วนะครับว่ามีในเรื่องของการเพิ่มทุนอยู่ในแผนอยู่ด้วยนะครับ สำหรับในเรื่องของผลประกอบการทั้งปีเนี่ยเราก็ยังคาดว่าตัว True เองเนี่ยก็ยังขาดทุนอยู่นะครับ โดยมองขาดทุนอยู่ที่ สี่พันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทนะครับ ราคาพื้นฐานก็มองไว้ที่ สี่บาทสิบ นะครับ ก็ยังคงแนะนำขายในตัวของ True นะครับ อีกอันนึงก็เป็นในตัวของ อ่า InTouch นะครับ อ่า ก็ราคาหุ้นปรับตัวลงนะฮะเนื่องจากตัว เอ็ม เอส ซี ไอ เนี่ยไม่ได้เพิ่มตัว InTouch เข้าไปในการคำนวณดัชนีนะครับ ก็คือหลังจากที่ทาง เอ็ม เอส ซี ไอ เนี่ยแจ้งว่าจะไม่ได้มีการเพิ่มทุนเอ่อเพิ่มหุ้นนะครับของตัว InTouch เข้าไปในการคำนวณดัชนีในรอบวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ เนื่องจาก ราคาหุ้นของตัว InTouch เองเนี่ยเมื่อวานก็เลยปิดปรับตัวลงประมาณ สามจุดเจ็ดห้า บาทต่อหุ้นนะครับหรือลงไปสักประมาณ สามจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งนี้เนี่ยเป็นเพราะเนื่องจาก free float เนี่ยต่ำกว่าเกณฑ์นะครับโดยทาง เอ็ม เอส ซี ไอ เนี่ยได้ข้อมูลจากทางตลาดว่า Aspen Holding ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ใน InTouch เนี่ยสัดส่วน สี่สิบเอ็ดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นต่างชาตินะครับ เอ็น เอ วี ของตัว InTouch เนี่ยเราคำนวณจากการถือหุ้นในตัว Advance กับไทยคมนะครับก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทต่อหุ้นนะครับแต่มูลค่าพื้นฐานปัจจุบันที่ทางฝ่ายประเมินเนี่ยจะซื้อขาย discount จาก เอ็น เอ วี สักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออยู่ที่เก้าสิบบาทต่อหุ้นนะครับณราคาปัจจุบันเนี่ยก็ปรับ ราคาปัจจุบันนะฮะซึ่งได้ปรับตัวลงมามากเนี่ยทางฝ่ายก็ปรับคำแนะนำของตัว True นะครับไอ้โทษทีตัว InTouch นะครับจากทยอยขายเป็นถือนะครับอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัว เค ที บี นะครับก็ในเรื่องของสินเชื่อเดือนเมษายนนะฮะยังเติบโตดีนะครับโดย เค ที บี เนี่ยรายงานแบบแสดงสินทรัพย์และหนี้สินเดือนเมษายนนะครับมีสินเชื่อเติบโตอีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ month on month นะฮะก็ทำให้สินเชื่อเพิ่มขึ้นจากสิ้นปี ห้าห้า แล้วเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ year to date นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสินเชื่อที่เพิ่มขึ้นในเดือนเมษาเป็นอัตราการเติบโตที่น้อยที่สุดนะครับเมื่อเทียบกับสามเดือนก่อนหน้านี้นะครับที่มีอัตราการโตเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทางด้านของเงินฝากก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับโดยเดือนเมษาอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับมันออนมันก็ส่งผลให้เงินฝากเพิ่มขึ้นจากสิ้นปี ห้าห้า อยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ year to date นะครับ เอ่อเรายังคงประมาณการกำไรในปี ห้าหก ไว้ที่ สามสิบหกพัน ล้านบาทนะยังมอง เค ที บี เนี่ยจะเป็นธนาคารที่ได้ประโยชน์จากโครงการลงทุนขนาดใหญ่ของรัฐมากที่สุดนะครับราคาพื้นฐานก็ยังมองไว้ที่ สามสิบสอง บาทก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะครับ
ค่ะเมื่อวานก็มีฮาน่านะคะ ถามว่าแนวโน้มใน quarter ถัดๆไปเนี่ยก็จะเห็นการฟื้นตัวขึ้นตามลำดับนะคะ จาก quarter หนึ่งเนี่ยที่ผลประกอบการอาจจะค่อนข้างต่ำกว่าที่ทั้งทางเราคาดไว้แล้วก็ตลาดคาดด้วยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยมาจากไอ้ตัวยอดขายของโน้ตบุ๊กที่ลดลงนะคะ ก็ส่งผลให้ตัวยอดขายในกลุ่มที่เป็น พี ซี บี เอ เนี่ยโดยเฉพาะพวก Touchpad แล้วก็ Optical Mouse เนี่ยมันหายไปค่อนข้างเยอะนะคะ ไอ ซี เองเนี่ยได้รับผลกระทบจากต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้นนะคะ เนื่องจากปีที่ผ่านมาเนี่ย มีผลเรื่องน้ำท่วมปีนี้เนี่ยก็ตัวพนักงานก็เพิ่มขึ้น แล้วก็ทำให้ตัวค่าใช้จ่ายต่างๆก็เพิ่มขึ้นเนื่องจากมีเริ่มการผลิตมากขึ้นนะคะ quarter สองอย่างที่บอกก็จะเห็นการฟื้นตัว คิว ออน คิว นะคะ โดยเฉพาะ ทางคาดโดยเฉพาะในครึ่งปีหลังเนี่ยกลุ่ม ไอ ซี เนี่ยจะเห็นการฟื้นตัวที่ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ พี ซี บี เอ เองเนี่ยการ ทยอยผลิตมีจะเริ่มทยอยผลิตเพิ่มขึ้นให้กับกลุ่มที่เป็นพวกแท็บเล็ตมากขึ้นนะคะ รวมชดเชยในส่วนของกลุ่ม Touchpad ด้วยนะคะแต่ก็ Touchpad ก็จะเริ่มกลับมาบ้างด้วยนะคะแล้วก็แต่ในส่วนของกลุ่มดังกล่าวเนี่ย ความต้องการก็เริ่มกลับมาด้วยนะคะจีนก็ดีขึ้นเช่นกันนะคะแต่หากเทียบ year on year เนี่ยผลประกอบการนะคงน่าจะคาดว่าจะอ่อนลงนะคะเนื่องจากต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้นเป็นหลักนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเมื่อวานที่ไปเนี่ยต้องบอกว่าในเรื่องของการประกันน้ำท่วมเนี่ยเงินประกันที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มีความชัดเจนในหลายๆเรื่องนะคะอย่าง quarter สองเองเนี่ยคาดว่าจะรับรู้เนี่ยคือห้าร้อยแปดสิบสองล้านนะคะแล้วก็มีอยู่ระหว่างรอนะคะก็คือว่าถ้าสมมติได้เนี่ยก็น่าจะเป็นเดือนหน้าอีกหนึ่งร้อยสามสิบล้านนะคะส่วนความเสียหายจากเรื่องเอ่อการขอเคลมไปเรื่องในเรื่องของพวกสินทรัพย์ที่มีอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบล้านเนี่ย ก็อยู่ระหว่างการเจรจานะคะสรุปผลเนี่ยน่าจะเป็น quarter สามของปีนี้นะคะส่วนเรื่องตัวการเรียกร้องธุรกิจหยุดชะงักเนี่ยหรือตัวตัว บี ไอ นะคะมูลค่าที่มีอยู่ก็คือ หนึ่งพันสองร้อย ล้านเนี่ยรับรู้ไปแล้วในปีที่แล้วเนี่ยก็คือ สี่ร้อย ล้านบาทนะคะส่วนที่เหลือเนี่ยผลสรุปตัวเลขหรืออะไรต่างๆเนี่ยน่าจะเห็นในครึ่งปีหลังแล้วก็คือรับรู้เนี่ยจะเป็นครึ่งปีหลังกับปีหน้าเป็นหลักนะคะ แม้ว่าทางฝ่ายจะมีการปรับลดในประมาณการผลประกอบการปีห้าหกนะคะจากกำไรปกติเนี่ยคาดว่าจะอ่อนตัวเทียบกับปีคราวที่แล้วเนี่ยเรามีการปรับลดลงนะคะเนื่องจากผลประกอบการที่ต่ำกว่าคาดนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่มองก็คือในเรื่องของผลประกอบการใน quarter หนึ่งเนี่ยน่าจะเป็น quarter ที่ต่ำสุดของปีนี้ไปแล้วนะคะณราคาณราคาปัจจุบันเนี่ย ทางฝ่ายปรับเพิ่มคำแนะนำนะคะเป็นทยอยซื้อนะคะมองในเรื่องของราคาหุ้นที่ปรับลงไปนะคะสะท้อนปัจจัยลบที่เกิดขึ้นไปแล้วด้วยนะคะปรับราคาพื้นฐานเป็น ยี่สิบเอ็ดบาทเก้าสิบ นะคะ
พี บิว นะครับก็ คิว หนึ่ง ดีกว่าคาดนะครับยอดรายได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านนะครับเพิ่มขึ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ กำไรอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ล้านเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะครับรายได้หลัก มาจากงานรับเหมาก่อสร้างโต สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง เติบโตดีกว่าคาดนะครับทำให้ดันยอดรายได้รวมเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับขณะที่ยอดรับรู้รายได้จากการโอนงานพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ลดลงนะครับเพราะว่าเพิ่งจะเป็นการเริ่มโอนในเดือนมีนานะครับเราก็ยังคิดว่าดูจากยอด backlog แล้วงานก่อสร้างงานรับเหมาก่อสร้าง หกจุดเจ็ด พันล้านนะครับแล้วก็มีงานทางด้าน property อีกห้าร้อยล้านคิดว่าแนวโน้มเนี่ย ยังโอนได้ทันในปี ห้าหก คาดการรายได้ยังโตต่อเนื่องนะครับ ประเมินตามวิธี พี อี นะครับ ตอนนี้ราคาหุ้นมันลดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ จากเดิมทยอยขายปรับคำแนะนำเป็นซื้อนะครับ ราคาพื้นฐาน สิบสองบาทสิบห้าสตางค์ สำหรับชอการช่างนะครับก็ ยังไม่มีอะไรใหม่เพิ่มเติมนะครับ คิว หนึ่ง เนี่ยเติบโตมากจากรายการพิเศษจากการขายไทยแท็บนะครับแล้วก็มีการรายการปรับปรุงภาษีเงินได้ตามมาตรฐานบัญชีใหม่ แนวโน้มนะครับ ปีนี้ก็ไม่ได้ห่วงอะไร backlog เยอะนะครับ มีแสนกว่าล้าน แล้วก็ยังมีโครงการประมูลใหม่รออยู่มากมาย แม้ว่า เขาจะได้ถอนตัวจากโครงการน้ำไปแล้ว คิดว่าผลกระทบคงไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะโครงการใหม่เนี่ยมีรออยู่ค่อนข้างเยอะ อย่างเช่นรถไฟฟ้าสีเขียวกับสีชมพูเนี่ยจะรอขายซองในเดือนกรกฎาและสิงหานะครับ ก็ยังมีเรื่องรถไฟรางคู่ที่คลอง สิบเก้า แก่งคอยเนี่ยก็ประมาณหมื่นล้านนะครับ เหล่านี้นี่ก็จะเป็น แนวโน้มที่เขาจะได้งานในครึ่งปีหลังหรือการประมูลที่เพิ่มเติมนะครับ คิว สอง นี่ก็จะมีรายการพิเศษจากการขาย บี เอ็ม ซี แอล อีกนะครับกำไรจากการดำเนินงานน่าจะดีต่อเนื่อง เพราะว่ารายได้เนี่ย มีตุนในด้านของงานในมือค่อนข้างเยอะนะครับ มาจิ้นก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรนะครับ เตรียมทำธุรกิจใหม่นะครับ ร่วมกับกลุ่มโตคิวเข้าประมูลสวนสวนลุมไนท์พลาซ่านะครับ พัฒนาเป็นโครงการศูนย์การค้าโรงแรมอะไรต่างๆ อันนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไง อันนี้เป็นโครงการที่เขาพยายามจะลดความเสี่ยงด้านรายได้การก่อสร้างลดลง ปัจจุบันนี้นะครับ เฮ้ยมันทยอยซื้อนี่ว่า มันถืออยู่เนี่ย ราคาหุ้นเนี่ยครับ มันตอนนี้เราปรับราคาพื้นฐานขึ้นมาเป็น ยี่สิบหก ปรับนิดหน่อย แต่ราคาหุ้นนี่เริ่มจะมี upside เข้ามานิดหน่อยนะครับ ก็แนะนำเป็นทยอยซื้อนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ